แนะนำโปรแกรมสำหรับตกแต่งภาพ ทำการเปิดแอป SnapSeed เมื่อเปิดแอปแล้ว สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเพื่อให้แอปสามารถใช้งานต่อไปได้ คือเรียกรูปภาพที่ต้องการ ให้ทำการกดที่ปุ่มเปิด ด้านบนซ้าย หรือที่ปุ่มบวกตรงกลางหน้าจอ จากนั้นแอปจะทำการเรียกหน้าต่างรูปถ่ายที่บันทึกอยู่บนเครื่องขึ้นมาแสดง ทำการเลือกรูปที่ต้องการ โดยการกดที่รูปนั้นๆ แอปจะเรียกรูปขึ้นแสดงบนหน้าจอ ซึ่งด้านบนขวาจะมีเมนูหลักที่แสดงอยู่ เมนูแรกคือเมนู Layer ที่จะมีปุ่มย่อยในการย้อนหลังหรือเรียกกลับสิ่งที่กระทำ และสามารถดูเอฟเฟกต์ที่ทำในแต่ละขั้นตอนได้ ในเมนู Layer นี้จะใช้งานได้ต้องมีการตกแต่งภาพจัดทำเอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้แล้ว เมนู Information จะแสดงข้อมูลไฟล์รูปว่าถ่ายเมื่อไหร่ ขนาดไฟล์เท่าไหร่ มีข้อมูลจำเพาะค่าการถ่ายรูปหรือพิกัด จี พี เอส ที่ถ่าย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องโทรศัพท์ว่ามีคุณสมบัติแสดงข้อมูลอะไรได้บ้าง เมนู Setting ที่มีสัญลักษณ์ สาม จุด ใช้สำหรับตั้งค่ารูปที่จะทำการบันทึก กดไปที่เมนูย่อย การตั้งค่า เราสามารถปรับเปลี่ยนสีพื้นของแอป จากสีโทนสว่างเป็นสีโทนมืดได้ โดยเลือกธีมสีเข้ม อันนี้ขอแนะนำให้เลือกนะครับ จะช่วยถนอมสายตาได้อย่างมากเลยครับ ทิป เคล็ดไม่ลับ เราสามารถขยายหรือย่อขนาดของรูปในการแสดงบนหน้าจอได้นะครับ โดยการใช้ สอง นิ้วในการขยายเข้าและขยายออก การขยายรูปนะครับทำให้เราสามารถช่วยเล็งบริเวณของรูปได้ และในกรณีที่เราต้องใช้นิ้วในการตัดแต่งรูป จะช่วยให้งานออกมาปราณีตครับ เนื่องจากรูปมีขนาดใหญ่ โดยเฉพาะบริเวณขอบของรูปเนี่ยที่จะสามารถตัดแต่งได้เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเมนูตัวเลือกด้านล่าง จะมีเมนูรูปแบบ จะเป็นลักษณะการใช้ธีมที่ทางแอปได้ตั้งค่าสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดปุ่มรูปแบบ จะปรากฏเมนูย่อยให้เลือกเพิ่มเติม เราสามารถเลือกธีมสำเร็จรูปใส่เข้าไปในรูปได้เลยครับ ลองเลือกธีมแต่ละแบบดูนะครับ และสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงแสงและสีในตัวรูปเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับ